จริงหรือเปล่าที่กล้องตัวนี้มันสามารถเตือนได้ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ นี่คือหัวเว่ย Mate XT Ultimate โทรศัพท์สามพับ ผมชอบหาอะไรที่แบบโลกไม่เคยมี วันนี้กล้องติดรถยนต์ที่โลกไม่เคยมีอีกตัวหนึงครับ อยู่ในมือแล้วนี่ มันคือ 70mai รุ่น 4K Omni ตรงกล่องมันเขียนว่า Future มันคืออนาคตของกล้องติดรถยนต์ที่หมุนภาพได้360 องศาครับ 360 มันจะ work ไหมวะ เดี๋ยว unbox ให้ดูครับ จับไข่ด้วยค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยกดไลค์ให้ด้วยครับ unbox ก่อน โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย ถ้าซื้อเซตนี้นะฮะ 70mai dash cam 4K Omni HDR set เนี่ย คุณได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะ กล้องหลังก็เป็น basic basic แบบนี้ แต่กล้องหน้าดิสิ เคยเห็นไหมอะอย่างกับมินเนี่ยนดูสิ เหมือนมินเนี่ยนไหม banana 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 ตอนนี้คุณจะมีเหมือนมินเนี่ยนมาติดรถอยู่ข้างบน การที่ทรงเป็นอย่างเงี้ยเออว่ะ มันก็ไม่ใหญ่มากนะ คือมันเป็นเฉียงๆเนี่ยที่ติดเฉียงๆแบบนี้ นี่กล้องหมุนได้แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ปรับองศาได้ ปุ่มข้างๆก็ประมาณนี้ เป็น simple simple micro SD อยู่รูนี้ จะเกะกะไปหรือเปล่า ว่าไม่นะ ตำแหน่งติดสำคัญมาก จะติดข้างใต้กระจกก็ได้ หรือติดข้างๆสองข้าง ง่ายๆดีกว่า ใครมีเวลาน้อยก็บอกว่าตัวเนี้ยกล้องติดรถยนต์ที่หมุนภาพได้360 องศาครับ 360 คือมันสามารถหมุนได้ไง มันหมุนอย่างนี้ได้เลย แต่มันหมุนไม่รอบดู มันจะหมุนอย่างนี้นะ แล้วมันติดตรงนี้ คือขับอยู่เนี่ยเราสามารถถ่ายรูปได้นะ take photo ถ่ายเซลฟี่ take selfie หันมาเลย ต้องมองถนนนะ แล้วก็ shoot vlog สวัสดีครับ นี่ผมขับรถอยู่นะฮะ วันนี้มีคนมาเต็มบ้านเลยนะฮะ ก็ลอง test ให้ดูในบ้านนะ ก็คือทำ vlog ได้เลยนี่บอก shoot vlog มันจะหันมาประมาณ 3-5 วินะ ให้เราทำคลิปสั้นๆได้ เป็นไง buddy capture right โอ้โห หันคอปุ๊บเลยเว้ย capture left capture inside พอบอก capture inside นะฮะ มันก็จะเข้ามาถ่ายวิดีโอข้างในเลย ไม่อยากให้มันถ่ายแล้วก็บอก camera reset switch rear view มันต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษ แต่ผมเชื่อว่าเราใช้ไม่หมดทุกอันหรอก เราก็ใช้ที่มันจำเป็นนะเนอะแต่รู้ว่ามันทำได้เยอะมาก ชอบมากแอนิเมชันหน้ายิ้มแบบจมูกโตใช่ดูสิ ดูมัน ง่ายง่ายง่ายตัวนี้ข้างในเซนเซอร์มันเป็นของ Sony IMX 678 คู่กับ Starvis 2 รองรับ HDR ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ ความละเอียดอะ 4K 60 frame per second ผมลองกล้องติดรถยนต์มาเยอะนะ ตัวนี้เป็น 4K ที่ผมว่ามันชัดกว่าเพื่อนอะมันชัดจริงๆ แต่ในคลิปเนี่ยอัพโหลดเป็น Full HD ให้ดูก็ยังชัดมากเห็นไหมฮะ 70mai 4K Omni ตัวนี้นะมีลูกเล่นเพิ่มเติมด้วยนะฮะเรียกว่าเป็น RS Effect ไม่ใช่แกมมี่นะฮะ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆ เหมือนเราเล่นเกมกับมันเลยครับ กล้องติดรถยนต์เซนเซอร์เล็กมันไม่มี depth อยู่แล้ว มันกว้างมันชัดลึกรูรับแสงที่ f 1.7 ถ่ายที่มืดได้โอเค กล้องหลังก็คือเซนเซอร์ IMX 662 รูรับแสง 1.55 นะครับ ตัวนี้นอกจากที่มันเป็นแบบ 360 หมุนได้รอบๆนะ มันยังมี 70mai Lumi Vision มันเป็นเทคโนโลยีแรกเลยนะครับ ในอุตสาหกรรมกล้องติดรถยนต์เนี่ยที่ออกแบบมาเหมือนเป็นยามเฝ้าที่จอดรถของเรา บางคนไม่ต้องการฟีเจอร์นี้นะ แต่หลายคนก็ต้องการครับ อันนี้มันจะแก้ปัญหาภาพไม่ชัดในที่แสงน้อยได้เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูประมาณไหน ก็จะมีฟีเจอร์รองรับ 4G ได้นะ ดูผ่านแอปมือถืออย่าง real time ได้ และตัวนี้มันยังมีพวก AI motion detection ส 2.0 มันก็ระบุโฟกัสเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นนะครับ แล้วก็บันทึกด้านหน้าเนี่ยได้ 30 วินาทีเลยแบบอัตโนมัตินะ เวลาที่มัน detect อะไรแปลกปลอมได้ ถ้าเกิดตัวกล้องเขา detect อะไรที่ผิดปกติได้นะครับ ก็จะส่งการแจ้งเตือนเข้ามาทางมือถือเราเลยผ่านทาง 4G นะ แล้วเราก็ยังสามารถดูประวัติย้อนหลังได้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็ออกแบบไว้สำหรับใครที่จอดรถไว้ในที่ที่แบบเราไม่มั่นใจมากอะจอดไว้หน้าบ้านกลัวใครมาทำอะไรรถเราเนี่ย มีอะไรนิดนึงมา auto detect ปุ๊บถ่ายเลย ก็มี built-in GPS นะ แล้วก็มี D sensor แล้วก็มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงนะครับ ADAS ADAS นะครับย่อมาจาก Advanced Driving Assistance System มันเป็นฟีเจอร์ที่ดีและมีประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้คือล้ำมาก กล้องเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพแวดล้อมนะ ดูรอบรถเลย มันสามารถเตือนเราเวลามีรถตัดหน้า เวลาขับออกนอกเลนก็เตือนได้ คนตัดหน้ารถมันก็มีเตือน และตรงเนี้ยผมชอบมากที่มันมีแอนิเมชันเป็นเหมือน AI ตัวการ์ตูนคอยแบบอยู่เป็นเพื่อนเราตลอด อันนี้ใหม่ไม่เคยเจอมาก่อน มีประโยชน์สุดๆสำหรับการขับรถตอนกลางคืนแล้วเวลาง่วงๆเนี่ยชอบมาก
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
เสียงเตือนเนี่ยเราขับไปในที่ฝูงชนเนี่ยเสียงเตือนมันดังบ่อยหรือรำคาญเนี่ยปิดได้ครับ หรือปรับความดังได้ทั้งหมดผ่านในแอป 70mai เลย ชื่นชมนะฮะกับระบบ ADAS ของเจ้าตัวเนี้ยในเนี้ยมันก็จะมี built-in super capacitor ก็คือทนอุณหภูมิแบบ-10หนาวมากๆ ถึง 60 องศาเลย เราไม่ถึง 60 หรอกแต่ 50 เกือบเคยถึงเหมือนกันก็จะมีเมมมาให้นะ สูงสุดมารับได้แค่ 512 128 256 512 ได้หมด แต่อย่าใช้เกินนี้มันไม่รองรับนะครับซึ่งอันนี้แหละผมก็ว่า1เทก็ยังแพงอยู่แหละแต่มันน่าจะรองรับง่ายๆนะไม่เป็นไรดีไซน์ก็โอเคนะไปสัก 8 แล้วกันนะครับความคุ้มค่าเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวถูกนะ แต่เป็นตัวกลางๆกึ่งท็อปเลยของกล้องติดรถยนต์ที่มีนวัตกรรม 360 องศา ผมให้ประมาณสัก 8 เหมือนกัน คุณภาพใช้ได้เลยเอาไป 8.5 ความที่มันมีกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยผมชอบนะ คือซื้อตัวหนึ่งครบเลยก็เอาไป 9 ใครเหมาะกับตัวนี้คนที่จอดรถนอกบ้านไปจอดตามที่ทำงานหรือจอดในที่ที่เราต้องห่างรถนานๆและมีใครอยู่รอบตัวรถเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือเป็นใครก็ตาม การที่มีกล้องหน้าหลังเนี่ยนะครับมันก็ช่วย protect เราแหละมันไม่ช่วย protect การชนนะแต่มันเป็นหลักฐานที่เราไว้แจ้งตำรวจเพื่อความสบายใจ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะมารีวิวให้ดู 70mai 4K Omni ตัวนี้นะเริ่มต้นประมาณ 8,000 บาท ถือว่าสูงไหมก็ถือว่าสูงสำหรับของที่เป็นพรีเมียมจริง เป็นตัวแรกในตลาดเลยที่สามารถหมุนรอบตัวได้ 70mai Dash Cam 4K Omni HDR Set กล่องนี้นะ มันก็มากับกล้อง 2 ตัวมีสายอุปกรณ์ครบเลย แล้วก็มีเมมแถมมา 128 ประกัน 1 ปีนะฮะ ถ้าใครซื้อตอนเปิดตัวนะ มันจะมีแถมเลนส์ CPL ให้ด้วย เลนส์ CPL ถ้าใครถ่ายรูปรู้ดีครับ ไว้ตัดแสง flare แสงสะท้อนต่างๆ มีด้วยกับกล้องติดรถยนต์น่ะสุดยอด ถ้าใครยังไม่มีกล้องติดรถยนต์เจ๋งๆ ตัวนี้ก็แนะนำไปลองใช้มาก็ถือว่าโอเคทีเดียวชัดดีคมดี
และตัวนี้นะยังสามารถมอนิเตอร์และควบคุมตัวกล้องแบบเรียลไทม์ผ่านแอป 70mai ได้ด้วยนะครับ ซึ่งดีมาก
อันนี้ก็ลองเล่นกันดูนะ เจ๋งเนอะอะไรที่เป็นแบบอันแรกของโลก แล้วมันแบบเป็นตัวแรกของโลกน่าซื้อไหม บางอย่างถ้าเกิดในโลกนี้ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยมันน่าหวั่นไหวเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยมันคือ innovation ใหม่ๆ คล้ายๆกับมือถือที่ผมบอกตัวแรกที่ทำแบบนี้ได้ ตัวนี้ก็คือกล้องติดรถยนต์ตัวแรกที่ทำแบบนี้ได้เหมือนกันกล้อง 70mai Dash Cam 4K Omni HDR Set ไปลองดูกันได้ครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจ ถ้ามีลูกสาวขับรถผมว่าอันเนี้ยได้เลยอยู่ที่บ้านก็ล็อกอินมือถือดูได้ด้วยว่ารถเป็นไงต่อ 4K เข้าไปดูได้เลยก็อุ่นใจนะครับระดับหนึ่งเลย มีอะไรใหม่ๆเจ๋งๆนะก็จะมาแนะนำแบบนี้ครับไม่ต้องซื้อไม่เป็นไรแต่เราจะหามาให้ดูกัน subscribe กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ ใครที่เป็นแฟนโซนี่นะ ใช้กล้องโซนี่กล้องติดรถยนต์ก็ต้องเซ็นเซอร์โซนี่เหมือนกัน เฮ้ย เซ็นเซอร์จิ๊ดเดียวเอง แต่ 4K ครับ ใช้ได้เลย โอเคมาก